สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนค่ะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดแปร๊ดค่ะ ดูพี่ออม วันนี้พี่ออมจะตำเส้นค่ะ จะตำข้าวปุ้นค่ะ ฝึกตำให้พ่อตินกินเนาะพี่ออมเนาะนัวๆเลยนะคะ โอเคค่ะ อ้าวได้แล้วได้เส้นแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเย็นที่หน้าบ้านนะคะ ได้เส้นมาแล้วค่ะ เอาใส่น้ำเย็นเลยลูก นั่นแหละ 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 ฝึกทำไว้ตำนัวๆให้พ่อกินนะคะ เวลาแม่ติดธุระแม่ไม่ได้ตำให้หนูก็ตำให้พ่อกินนะคะ โอเค พักไว้ ขั้นแรกใส่อะไรคะลูก ใส่อะไรคะ ใส่พริก ใส่หมดนั่นเลย
สิเผ็ดบ่ล่ะ
เผ็ด เผ็ดละแซ่บ
เว้ย
ตำ แหลก แหลกไป
ยัง ว่าไหม
พอได้อยู่ลูก เอาใส่กระเทียมมานี่ใส่กระเทียม แม่จะเป็นคนบอกนะ
สองเลยติ
ใส่สองเลย ระวังมันกระเด็น
จ้า เว้ย
นาน กระเด็นแล้ว เอามือออกดูสิ พอ เท่านั้นแหละ พอแหลกๆนิดๆ ต่อไป ใส่บะเขียเคีย
อันนี้ติ
แมนค่ะ ค่ะ ลงเลย
ใส่ หนึ่งกำ ใส่กี่ลูก
ใส่หมดนั่นเลยค่ะ ใส่หมดนั่นเลยค่ะ
เบิดเลย
หมดนั่นเลย เดี๋ยวไปเอามีดมาปาดมะเขือเคียใหญ่ด้วย นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย
แม่ครับ
เดี๋ยวครับ
แม่ในเค้ก
อยู่นู่นไงครับ วางอยู่บนโต๊ะ
หนูไม่เห็นอ่ะ
แกะขวนมันออกลูก ใส่หมดเลยลูก ใส่หมดเลย
หนูบ่มักกินบักเขือ
มีประโยชน์วิตามินซีสูง แกะขวนมันออก
พยัง
ใส่อีกนั่นเดี๋ยวเหลือหน่วยนึง
นี่
ค่ะ ใส่เลยใส่เลยนั่นแหละ ทีนี้วิธีการกดลงไปกด อย่างนั้นแหละค่ะลูกกดอย่างนั้นแหละกดอย่างนั้นแหละ
อุ้ย
กดเรื่อยๆ พอประมาณใส่อะไรต่อคะ
ใส่ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
ใส่มะเขือ
มะเขืออันใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่มะเขือ
อันนี้สิ
อันนั้นเรียกว่ามะเขือเทศค่ะอันนี้เรียกว่ามะเขือค่ะ เอามีดตัดสิคะลูก
สี่แฉก
ไม่ค่ะปาดลงเหมือนแม่ปาดหนูเคยเห็นแม่ปาดไหมคะ ฝานบางๆค่ะลูก ตัดลงค่ะอย่างนั้นแหละค่ะตัดลงเรื่อยๆค่ะ ระวังนิ้วค่ะ
ตี
ค่ะเอาเลยค่ะอย่างนั้นแหละ เป็นแฉกเล็กๆก็ได้ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ
สองใช่ไหมคะสองลูก
ค่ะสองลูกค่ะระวังมือค่ะ เอาให้พ่อชมบอกว่าตำอร่อยกว่าแม่ตำนะ
ซื้อแม่ไม่ได้หรอก
พอต่อไปมะนาว อย่างนั้นแหละค่ะ รอบด้านเลย ระวังมือค่ะ ลงเลย นั่นแหละเบาๆ ระวังนิ้วลูก วางลงเลยเลยวางลงเลยเดี๋ยว คนเดี๋ยวมันก็นี่เองวางลงนั่นแหละค่ะต่อไปน้ำปลาร้า
ใส่กี่ฝาคะ
กะเอาค่ะเอาทัพพีมานะทัพพีอยู่ตรงนั้น หนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ลงไป เทเลยนัวๆนั่นแหละ ต่อไปน้ำตาลค่ะ จานหนึ่งช้อน น้ำปลา พอ เดี๋ยวเค็ม น่ะ คนเลยทีนี้ สีมันสวยมากเลย โอเคค่ะ
<laughs>
เป็นจั่งใดแซ่บบ่คะ
แซ่บ
แซ่บเอาได้แล้วบัดนี้ใส่เส้นโอ้เส้นต้มเอง สุดมาก ไปกินหมดไหมอะลูก
เบิด ติ
ใส่เลย
อืม
วันนี้เมนูนี้เรียกว่าตำข้าวปุ้น ซื้อเส้นแห้งมาค่ะ ใส่ตู้เย็น เอ้ย ใส่ตู้ไว้ พอถึงเวลาถ้าเราไม่ได้ไปตลาด เราไม่มีเส้นสดจากตลาดเราก็เนี่ยค่ะ พี่ออมน่ากินมากค่ะ พี่ออมใส่เส้นมะละกอไหมคะวันนี้
ใส่จ้า
ใส่ ใส่เลยค่ะ
ใส่หลายบ่
ยุ้มเดียวพอค่ะลูก
ติ ประมาณนี้เนาะ
พอ
เบิดบ่นี่ หนูตำเหมือนแม่ได้แล้ว
อือฮึค่ะ เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะคะ
ค่ะ
โหก่อนนะอ้วนรัวค่ะลูกสาวเห็ด เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เอาเลยลูก เอาเลย ใส่จานเลยค่ะ ใส่จานเลย โอ้ แซ่บมากค่ะ เทเลย บึ้ม บึ้มเลย เบานะคะ มันจะตะเลิด โอ้ รสชาติ ตำส้มตำได้อร่อยมากค่ะพี่ออม อ้วรั่วมาก แซ่บมากเลย รับรองพ่อต้อง ยกนิ้วโป้งให้พี่ออมเลย อย่างนี้เลยค่ะ กินกับอะไรคะพี่ออม
แคบหมูค่ะ
กินกับแคบหมูกรอบๆกินกับบักสตอนำนี่ เออ นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยววันหลังแม่เอาหมูยอมาให้ตำ
เย้
ตำให้พ่อชิมเนาะ
ค่ะ
ดูสีนะคะ ดูสีนะ ดูสีสันนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย